สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของพิธากับหุ้น ไอ ที วี เนี่ยนะครับ มีคนให้คำแนะนำบอกว่าด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยควรจะทำใจ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับว่าทองย้อยแนะด้อมส้มทำใจ ดูทรงหุ้น ไอ ที วี มัดพิธารอดยาก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสมบัติทองย้อยซึ่งเป็นหัวหน้ากาดม็อบไทยไม่ทน แล้วก็เป็นผู้ที่เคยต้องโทษในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ สมบัติโพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่องหุ้น ไอ ที วี โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ บางคนเนี่ยบอกว่าไหนวะ ช่องทีวี ไม่เห็นมีออกอากาศเลย เด็กบางคนยังไม่รู้จักช่องนี้เลยซะด้วยซ้ำไป ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เขาไม่ได้ออกอากาศหรอกครับ ไม่ได้ออกอากาศเลยก็จริง แต่บริษัทเขาเนี่ยยังดำเนินกิจการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม นั่นคือบริษัทเนี่ยยังไม่ปิดกิจการ แล้วการถือหุ้นเนี่ยจะถือมากหรือถือน้อยก็ถือว่าถือหุ้นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่การตีความนะครับ ว่าจะตีความเป็นบวกหรือว่าเป็นลบแค่นั้นเอง แต่ดูทรงแล้วเนี่ยรอดยากครับ เอาเป็นว่าบรรดาด้อมทั้งหลาย บรรดาติ่งทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลายเนี่ยทำใจล่วงหน้าก็จะดีนะครับ จะได้ไม่เครียดครับ